มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าสภาพอากาศเนี่ยเริ่มหนาวเย็นลงแล้ว มาดูสีสันอีกที่หนึ่งค่ะสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะ เขาได้นำฟางเนี่ยฟางแห้งมาทำเป็นที่นอนฟางแห้งให้กับสัตว์ป่านานาชนิดนะคะ เพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับสัตว์ค่ะ หลังสภาพอากาศนะคะ เย็นลงต่อเนื่องค่ะ ที่สวนสัตว์ขอนแก่นนะคะตำบลคำม่วงอำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นค่ะ พนักงานและก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายบำรุงสัตว์สวนสัตว์ขอนแก่น ได้จัดเตรียมชุดที่นอนฟางแห้งนะคะ ให้กับสัตว์ป่านานาชนิด โดยชุดที่นอนฟางแห้งเนี่ยก็ประกอบไปด้วยที่นอนฟางแห้ง หมอนกระสอบค่ะ ผ้าห่มกระสอบป่าน แล้วก็ไฟสปอตไลท์นะคะ เพื่อเป็นการสร้างความอบอุ่นร่างกาย แล้วก็คลายหนาวให้กับสัตว์ป่านานาชนิดค่ะ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการดูแลสวัสดิภาพสัตว์นะคะ ภายในสวนสัตว์ขอนแก่นอีกด้วยค่ะ
ค่ะนายณรงค์วิทย์ชดช้อยผู้อำนวยการสวนสัตว์ขอนแก่นนะคะก็ได้บอกว่าในช่วงฤดูหนาวนี้ทางสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะก็ได้ให้ความสำคัญในการดูแลสวัสดิภาพสัตว์เป็นพิเศษเพราะว่าเนื่องจากสวนสัตว์ขอนแก่นนั้นนะคะตั้งอยู่บริเวณบนภูเขาของอำเภอสวนกวาง อีกทั้งบริเวณสวนรอบสวนสัตว์ขอนแก่นค่ะก็ยังเต็มไปด้วยป่าที่อุดมสมบูรณ์นะคะเมื่อพอถึงฤดูหนาวค่ะอุณหภูมิจะลดต่ำกว่าปกติค่ะโดยอุณหภูมิเนี่ยเฉลี่ยตลอดทั้งวันเนี่ยจะอยู่ที่ 17-33 องศาเซลเซียสนะคะดังนั้นเนี่ยการดูแลสวัสดิภาพและการสังเกตพฤติกรรมสัตว์ในช่วงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเลยค่ะคุณภาวิตาเพราะว่าสัตว์ป่าแต่ละชนิดนั้นเนี่ยมีความต้องการในด้านที่อยู่อาศัยแล้วก็อุณหภูมิที่แตกต่างกันไปนะคะโดยในช่วงกลางวันเนี่ยสัตว์ป่าแต่ละชนิดเนี่ยก็จะพากันเดินออกมาอาบแดดค่ะคลายความหนาวนะคะภายในที่จัดแสดงของตัวเองเนี่ยแหละค่ะโดยเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของสัตว์ป่านะคะแต่เมื่อถึงเวลากลางคืนเนี่ยสัตว์ป่าบางชนิดนั้นค่ะก็ต้องการความอบอุ่นให้ร่างกายเป็นพิเศษค่ะทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายให้คลายหนาวในตอนกลางคืนนะคะก็เพื่อที่จะให้พวกเขาเนี่ยได้มีสุขภาพร่างกายที่ดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ